สวัสดีครับกิติอยู่ในจังหวัด เชียงรายโอ้โหนี่ที่ดินแปลงสวย เป็นที่ดินของชาวบ้านครับไม่ผ่านนายหน้ามารีวิวให้ชาวบ้านครับกิติ ThaiTime Channel ครับ อยู่ในอำเภอ อยู่ในตำบล ตะโกนดังๆตำบลอะไรอำเภออะไร ตำบลป่าก่อดำอำเภอแม่ลาว อำเภอแม่ลาว ฮะอำเภออยู่ข้างหลังผมครับ นี่ข้างหลังที่นี่ครับประมาณสักครึ่งกิโลเนี่ยเห็นไหม ประมาณครึ่งโล เนี่ยอยู่ข้างหลังผมแต่มันต้องตัดไปทางถนนเส้นนี้ครับนุจะเห็นเดี๋ยวผมให้ดูถนนลาดยางอยู่ฝั่งนู้นนะครับอันนี้ก็มีซอยเข้ามาเนี่ยรถไปรษณีย์กำลังมาเข้ามา ก็ประมาณ 6-7 เมตรถนนเส้นนี้ ที่จะขายบ้านและพร้อมที่ดินก็อยู่ข้างหลังผมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยอยู่ฝั่งนี้ นี่เดี๋ยวเรามาดูที่ดินนี้ฮะว่าลักษณะที่ดินเป็นยังไง นะฮะ ที่ดินก็ ไฟพร้อมน้ำพร้อมขายบ้านพร้อมที่ดิน แปลงสวยเดี๋ยวไปดูที่ดินดีกว่า ครับนี่คือที่ดินในอำเภอป่า อำเภอแม่ลาวนะครับอำเภอแม่ลาว ห่างจากจังหวัดเชียงรายก็ประมาณ19 กิโลนะครับอำเภอ แม่ลาวก็อยู่ฝั่งข้างหลังตรงนี้ก็ประมาณครึ่งกิโล500 เมตร เดี๋ยวผมให้ดูสภาพสิ่งแวดล้อมก่อนเห็นเสาไฟฟ้าไหมครับตรงนั้นคือถนนลาดยางที่จะไปเชียงใหม่นะครับเชียงรายเราก็จะอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็เป็น พะเยา นะไปพะเยาโอเคนี่คือสิ่งแวดล้อมภายนอกนี่ถนนเข้ามามีเสาไฟฟ้าอย่างดีเลย นะฮะแล้วก็เป็นที่เกษตรนะเป็นที่ทำการเกษตรนะฝั่งนี้ก็ปลูก ข้าวโพดนะอันนี้คือไม่ใช่ของเราเนาะไม่ใช่ของเราฝั่งนี้ก็เป็นที่ดินแปลงสวยถือว่ารูปทรงที่ดินเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม นะสี่เหลี่ยมด้านหน้ากว้างถึง72 เมตรกว้างเยอะนะครับแต่ว่าที่ดินอ่ะมันลึกไปข้างใน เนื้อที่ก็คือ4 ไร่นะครับ3 งานแล้วก็73ไม่ใช่ประมาณ73 ตารางวาประมาณเนี้ย โอเคครับขาดอยู่นิดเดียวนะครับขาดอยู่นิดเดียวก็ครบ5 ไร่ นี่คือบรรยากาศด้านหน้านะผมให้ดูก่อน ข้างหน้าก็มีคูเนี่ยนะคูน้ำนะนี่จอดรถในฝั่งนี้ ฝั่งคือมันสามารถแยกไปได้ทุกทางนะ ข้างหลังถนนลาดยางเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่ง เสาไฟฟ้าแรงสูงก็อยู่นี่เสาไฟฟ้าต้นใหญ่นี่แดนดินข้างหน้าที่ดิน น่าอยู่น่าใสร่มรื่นนะฝั่งนี้ก็ปลูกไม้สัก จะเป็นบ้านคนหมดแต่นี้แรกนี้บ้านคนหมดเลย ข้างในนี่บ้านคนหมดเลย นะ นี่ มุมแดนของเราอยู่นี้รั้วของเขา ของฝั่งเจ้าของที่ดินก็คือใช้เสาปูน ของเขาเนี่ยใช้กำแพง เราก็มาเปลี่ยนแปลงเอานะครับที่ดิน4 ไร่เกือบ5 ไร่นะครับนะ สามานแล้วก็ นี่ฮะบ้านนี้ราคา
หน้าหนาวนี่16 องศานะคะหนาวมาก
โอ้โหนี่คือบรรยากาศนะครับในจังหวัดเชียงรายนะ ผมจะปิดที่
ตำบลป่าก่อดำ
ตำบลป่าก่อดำอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายห่างจากเชียงราย19 กิโลครับท่านผู้ชม นี่คือบ้านนะบ้านนี้กี่ปีแล้วพี่
บ้านนี่อยู่5 ปีค่ะ
5 ปีเนาะ
ค่ะ
เป็นบ้าน ทรงปั้นหยาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดู บันไดนี่ต่อบันไดแล้วกิติขึ้นไปยืนบันไดหน่อย นะลองดูนะลองดูข้างบนก่อนนะเป็นบ้านสันตะเข้นะฮะทรงปั้นหยา สไตล์ตามใจฉันนะ โอเคนะครับขนาดบ้านนะฮะมี3ห้องนอนมี2ห้องน้ำมี1ห้องครัวมี1ห้องรับแขกแล้วก็มี โอ้โหกว้างขวางนี่ต่อเติมอาคารออกมาข้างหน้าก็มีลานจอดรถจอดได้ 4-5 คันเลย นะแต่เนี่ยเจ้าของชื่นชอบมากปลูกต้นไม้ปลูกผักเห็นไหม รั้วนะครับข้างๆก็เป็นข้าวโพด
อันนี้ต้นชากาขาว
เนี่ยฮะท่านผู้ชมดูนะหน้ากว้าง72 เมตรลึกผมให้อยู่ที่ประมาณ300กว่า
ประมาณ350
350 เมตรเป็นทรงผืนผ้า นะเป็นที่ดินที่ไม่มีน้ำท่วม ฮะแต่นี้ข้างหลังเป็นถนนลาดยาง เสาไฟฟ้าเห็นไกลๆเดี๋ยวผมจะเดินที่ดินนิดนึง นะครับ4 ไร่ขาดอยู่23 ตารางวาครบ5 ไร่ครับ เกือบ5 ไร่ว่าเนอะนะ เศษๆนิดๆหน่อยๆนะเศษในโฉนดนะเป็นโฉนดครุฑแดง นี่บรรยากาศของ บ้านสีนาอยู่นะร่มรื่นนะดูนะฮะ ผม
ตอนฤดูหนาวนี่16 องศานะคะพี่
โหน่าอยู่เลย
หนาวมาก
นะที่ดินนี้ติดธนาคารไหม
ลอยไป อะไรนะคะ
ติดธนาคารไหม
อาติดค่ะแกเคลียร์ไว้แล้วเขาบอกว่าได้เลย
อ๋อติดเยอะไหม
ติดอยู่ที่2,900,000
อ๋อโปะปิดเสร็จใช่ไหมขายเสร็จ โอเคครับที่ดินนี้ก็มีก็คือเข้ากับธนาคารไม่รู้พรรคเพื่อนรับได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้หมดเลยครับ
ขายไป
ชาวบ้านก็อย่างธรรมดาแล้วครับต้องมี คนมีเครดิตก็ต้องมีธนาคารให้กู้ยืม เพื่อนๆก็มาปิดธนาคารแล้วก็สามารถกู้ต่อได้ถ้าใครเงินไม่พอเนาะ
ใช่ใช่แต่ต่อได้เลย
โอเคครับที่ดินกว้าง72 เมตรลึกโอ้โหนี่จะให้เดินไหมเนี่ย ลึกประมาณ350นะทรงยาวเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ นู่นไปถึงต้นไม้สูงเนาะที่โล่งๆคือของเราฝั่งต้นไม้สูงคือของเขานะครับ ก็เห็นอยู่นะนี่ปลูกรู้สึกว่าเขาทางภาคเหนือเนี่ยเขาปลูกใบหม่อน
ใบหม่อนดำออสตุรกี
อ๋อปลูกไว้ทำอะไร
ชาขาวนะคะพี่เนี่ยกิโลละ3,000 บาทนะเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อ
มันเป็นชากาขาวมาจากอินเดีย
แล้วเนี่ยต้นอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นต้นเจ้า อะไรนะ ผักสมุนไพรอะค่ะอันนี้กินได้ ค่ะ
แล้วข้างหลังนี่คืออะไรเนี่ยสองห้องนะ
อันนี้สองอันนี้เป็นห้องน้ำอีกสองห้อง
อันนี้ห้องน้ำพิเศษครับอยู่ข้างหลังเขาให้ไว้ลูกค้าเข้า
ใช่เขามีตัวถังต่อท่อน้ำท่อเดินให้เสร็จหมดเลย
ผมมาดูดินนะฮะ ที่ดินแปลงนี้สวยนะครับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่มีโค้งไปโค้งมานะครับนี่ฮะรั้วเมื่อกี้ผมเดินมาลัดเลาะมาทางข้างฝั่งด้านซ้าย นะครับนี่ น่ารักมากเลยที่ดินแปลงนี้ฝั่งนู้นไม่ใช่ นะเป็นเส้นตรงนะยาวไปนู่นเลยแต่ว่าจะให้เดินหมดเนี่ยคงไม่ไหว เอาเป็นว่าหน้ากว้าง72เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าลึก3เมตร350ขอโทษที นะโฉนดคุดแดงนะฮะพร้อมโอนเจ้าของมีปัญหานิดหนึ่งคือติดธนาคารแก้มาปิดก็ เป็นของเราบ้าน
แบบบ้าน
ประตูนะฮะประตูเข้าเป็นสไลด์ออกซ้ายขวาครับสูง2เมตรกว้างประมาณ2เมตร3เมตรนะฮะ ประตูกว้าง3เมตรโอ้โหดูบรรยากาศท่านผู้ชมดูนะ นี่ฮะบ้านสวยในป่าใหญ่
สวยค่ะ
โอ้โหสวยยิ่งครับท่านผู้ชมเราถ่ายแบบบ้านเบิร์ดนะเห็นเจ้าของบ้านติดเดี๋ยวผมไปตัดออกพี่ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
นี่ฮะโอเคครับฝั่งด้านซ้าย ตรงนี้คือห้องรับแขกลึกประมาณ3เมตร4 เมตร
4 เมตรค่ะ4 เมตร
4เมตร
อันนี้ 2 12
ไปนู่น 10 12
ค่ะแล้วก็มันจะมีห้อย
โอ้โหมีโต๊ะประมาณโซฟานะฮะ
ค่ะอันนี้แถมให้หมดเลยนะ
แต่ไม่หมดเลยเพราะของบ้านเนี่ยคือไปตัวเปล่าเลยเสื้อ
ใช่ค่ะ ใช่
ผ้ากระเป๋าไว้เดียวออกไปเลย
ใช่ค่ะ
ครับเนี่ยท่านผู้ชมนี่โต๊ะทำงานของพี่เขายกให้นะครับ
ค่ะ
เพราะพี่ก็บอกว่าได้เงินแล้วเขาไม่อยู่แล้วเขาจะไป
แอร์2 ตัว
แอร์2ตัวมี3ห้องนอน2ห้อง2ห้องน้ำ
สองห้องสามสองสามห้องนอนสองห้องน้ำ
ห้องนี้ก็ นี่คือออกแบบตามใจฉันนะครับ
ค่ะแต่น่าอยู่
น่าอยู่ข้างหลังทำไมต้องปิดม่านนะ
โล่ง อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นฮวงจุ้ย
อ๋อมองจุ้ยเหรอถือ
อันนี้เป็นห้องน้ำอันนี้จะเป็นห้องนอน
อ๋ออันนั้นห้องนอนอันนั้นห้องน้ำ
ห้องนอนห้องหนึ่งห้องในห้องนอน
ห้องน้ำอย่างหรูไหมโอ้โห
ยังรู้ไหมแบบบ้านแบบ
โอเคครับขอชม
บ้านสวนอะเนาะ ชมค่ะ
เพื่อนๆก็อย่าว่าผมถ่ายแบบคุยกับพี่เขาเป็นกันเองครับเขาเป็นกันเองผมก็คนบ้านๆนะครับ
ยกให้หมดเลยนะอันนี้เอาแต่หัว
อันนี้คือเขาออกแบบเองครับทำเป็นสไลด์ออกมากันมุ้งลวดถือว่าไงยุง
อันนี้คือ
ปิดเพื่อความสวยงาม
ไม่ค่ะเราเพื่อความแบบว่าเราปลอดภัย
อันนี้คือเรามาต่อเติมไปข้างหลังทีหลัง
ใช่ ใช่ค่ะ
คิดไปเองงานมันหอกขึ้นมาอ่ะเปิดเลย โอเคครับนี่คือบรรยากาศภายในห้องรับแขกอีกอย่างอีกห้องโถงนี่ห้องรับแขก
ค่ะ
เยอะเหลือเกินครับท่านผู้ชมก็ทำไว้นะฮะเนี่ยบรรยากาศดูครับบ้านหลังนี้น่าอยู่ร่มรื่นนะครับไม่น่ากลัว บ้านสร้างแค่4 ปีเองใช่ไหม กี่ปี
อันนี้จะเป็นห้องนอน
บ้านกี่ปี
5 ปี
บ้าน5 ปี4 ปีกว่านะฮะท่านผู้ชม4 ปีกว่าดูห้องนี้ฮะบรรยากาศเขาอยู่เห็นไหมเขาไม่รก ปล่อยเย็นสบายแอร์นะแถมหมดเลยนะเห็นไหมระบบแอร์ อย่างเดียวพี่ก็ไม่เปิดไฟให้ดูนะเอาไม่เป็นไรเอาแค่นี้รู้แล้วประตูทางเข้าบ้านอย่างหรูไม้สักนะท่านผู้ชม
มีแอร์ให้สองตัว อันนี้อีกห้องหนึ่ง
ไม้สักนะคนทางเหนือนี่ก็ไม้สักอยู่แล้ว นี่ห้องเขาเก็บอย่างดีเลยครับเราก็ไม่เอาแค่เขาใช้แค่ไม้ไผ่นะกระดาษบ้านราคา2 ล้านกว่านะครับก็สร้างใช้แค่ไม้ไผ่เพราะความชื่นชอบเจ้าของบ้านครับเขาไม่เอาเขายกแค่ไม้ไผ่ให้ นี่โหสวยจริงๆครับบ้านนะนี่คือผมพูดหยอกกับพี่นะจริงๆเขาสามารถจะเอา ที่นอนอย่างหรูมาวางก็ได้แต่เขาชอบไม้ไผ่
ค่ะอันนี้เป็น
นี่ฮะบรรยากาศเดินกว้างขวางนะครับบ้านหลังนี้นะกว้างขวางมาก
กว้างค่ะกว้างมากเลยน่าอยู่คือใครซื้อนี่ก็คือมา ยกกระเป๋ามาอยู่ได้เลย
อ้าวนี่ห้องครัวแบบปิกนิกนะครับ
ค่ะ
ทำห้องรับแขกแล้วหรูเป็นรูปตัว L ครับสองห้องรับแขกแต่ไปทำห้องครัวขนาด3 เมตรคูณ2 เมตร50นะฮะไม่ว่ากันครับติดแอร์เรียบร้อย
ใช่
แอร์อะไรเขาตัวเล็กๆนะฮะทำกับข้าวเสร็จ
นี่ถ้าใครซื้อนะแถมตู้เย็นตัวนี้ให้ตัวหนึ่ง
โอ้นี่ฮะตู้เย็นตู้นี้ก็ราคาหลัก 20,000 กว่าบาท
ใช่
แต่ว่าใช้มาตั้งแต่สร้างบ้านใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำถ่ายนิดนึง
ห้อง
ห้องน้ำกระดาษ1 เมตร50คูณ3 เมตรไม่ใช่ครับพูดผิดนะครับห้องน้ำมันจะมีหักเป็นรูปตัว L ครับเอาเป็นว่า2 เมตรคูณ3 เมตรนะครับห้องน้ำใหญ่สบายสะดวกสบายห้องน้ำก็สภาพยังดีใหม่ทุกอย่างเลยครับท่านผู้ชม
ใช่ สะอาดสะอ้านน่าอยู่
การันตีเลยครับว่าห้องน้ำบ้านหลังนี้สภาพดีมาก
ตำบลป่าก่อดำ
ตำบลป่าก่อดำครับท่านผู้ชมนี่กิติออกจากเจ้าของตัวบ้านแล้วครับนะจะกลับแล้วบ้านหลังนี้น่าอยู่มากครับถึงจะห่างจากตัวเชียงใหม่เชียงราย19
ใช่
กิโลอยู่ในอำเภอแม่ลาวอำเภออยู่ตรงนี้ครับครึ่งกิโลเองครับอยู่หน้าบ้านนะครึ่งกิโลเลยอำเภอ ร่มรื่นมากต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ที่ก็ปลูกขึ้นมาอย่างเช่นไม้สัก ฝั่งนู้นป่าไม้สักนะครับก็น่าอยู่ครับไม่น่ากลัวนะฮะไฟพร้อมน้ำพร้อมบ้านราคา2 ล้านพร้อมยกให้ฟรีเลยบ้านขายที่ดิน ขาดอยู่27 ตารางวาครบ5 ไร่ราคาดูหน้าคลิปวิดีโอกดไลค์กดแชร์ใครไม่ซื้อบ้านหลังนี้ผมไม่รู้จะว่าไงหิ้วกระเป๋าใบเดียวมาเจ้าของบ้านก็หิ้วกระเป๋าออก1ใบเราก็หิ้วกันมา1ใบนะครับแล้วก็ไปโอนที่ดินกัน
ใช่ค่ะ
ข้อด้อยของบ้านหลังนี้คือเจ้าของบ้านติดธนาคารแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับ
ประสานกับธนาคารแล้ว
แล้วคุณก็เข้ามาเอาบ้านหลังนี้
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปติดธนาคารต่อเจ้าของบ้านก็หลุดธนาคารนะก็หิ้วกระเป๋าใบเดียวใครอยากได้ที่ดินก็ add ไลน์มาเลยนะฮะเป็นอันนี้คือรีวิวแบบบ้านๆให้ดูว่าที่สวยมากที่ดินตรงนี้คือตำบล
ค่ะสรุป ตำบลป่าก่อดำอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะคะบรรยากาศที่นี่เนี่ย สบายนะคะโล่งโปร่งห่างโควิดได้สบายได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญฤดูหนาวนะคะ16องศาไม่ต้องขึ้นบนดอยบนเขาเลยค่ะที่นี่อากาศดีมากแล้วก็เช้าเช้ามานะมีนกเยอะแยะมากมายมีนกสารพัดเออสุดยอดเลยอะ
อ๋อพอแล้วรายละเอียดก็ไม่เอาแค่นี้นะฮะหน้ากว้าง72ลึก 350บ้านราคาหลังนี้สร้างมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 5 ปี
2 ล้าน 5มี 3ห้องนอนมี2ห้องน้ำแล้วห้องน้ำข้างนอกไม่เกี่ยวนะครับน่าโอ้โหกว้างขวางมากให้ทุกอย่างเลย
อ่า ค่ะ ค่ะ
โอเคครับบ้านหลังนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากเชียงรายเนาะ
ไม่ไกลค่ะ
19 โล
ไม่ไกลไม่ไกล
แล้วน่าอยู่ด้วยอำเภอแม่ลาวเขาอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
อยู่ติดนี่เลยค่ะ
ครึ่งกิโล
ประมาณครึ่งโล
500 เมตรนะครับ
ตรงที่ว่าการอำเภอ
โอเคครับเข้ามา เดี๋ยวติดต่อมาทางกิตินะ เดี๋ยวจะประสานงานให้เจอกับพี่เขาแล้วมาต่อรองได้ราคาดูหน้าคลิปเนาะ
ค่ะ
เราจะไม่พูดดูหน้าคลิป
ได้ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเดินขึ้นกว่าจะขายออกเราจะเพิ่มราคาขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นผมไม่พูดออกไปแล้วกันนะโอเคครับ วันนี้กดไลค์
ทีนี้ห่างจากถนน4เลนเนี่ยประมาณ3โลเอง
อืม
ค่ะเส้นไปทางไปเชียงใหม่อ่ะ
ขายแล้วจะไปอยู่ไหนเนาะ
ก็หาหลังเล็กๆอยู่
อ๋อโอเคครับ อยู่คนเดียวแล้ว
ใช่
โอ้โหไม่คนไม่มีครอบครัวครับ ขายทิ้งเลยฮะขายถูกมากนะครับเอาอ้างอิงอีกนิดนึง
ใช่
ที่ดินตรงนี้แถวนี้ ไร่ละเกือบล้านครับเฉียดเฉียดครับ แต่นี่ตั้งเกือบ5ไร่ครับ แล้วขายเหมือนแถมบ้านหนึ่งหลังเลยครับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe นะครับ ยาวแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ